สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ วันนี้นะคะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็ท่านมอบข้าวสาร5ถุงนะคะให้3ครอบครัวนะคะ ก็คือครอบครัวลุงออสแล้วก็ลุงเอี่ยมแล้วก็ ยายจันดานะคะ ยายจันดานี่ก็จะได้อยู่ที่3ถุงนะคะ ถุงละ4กิโลนะคะ ท่านบอกแบบนี้นะคะ ท่านสั่งมาจากป่าตองเลยนะคะ แล้วก็ลุงเอี่ยมกับลุงออสก็จะได้คนละหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็จะมี ไข่ไก่1แพ็คนะคะ อย่างละ1แพ็ค3ครอบครัวนะคะ แล้วก็มาม่านะคะ3แพ็คเช่นกันนะ มาดามโมโพวันนี้ก็จะไปซื้อนะคะ ที่ร้านค้าอีก แล้วก็3ถุงนี้3ถุงของยายจันดานะคะ มาดามโมโพต้องไปจอดเอาไว้ที่กุสุมานก่อนนะคะ กับ ที่บ้านเพื่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องตีกลับ ไปให้ครอบครัวยายจันดาอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าพื้นที่ใส่ของไม่พอนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อ ที่ร้านค้าเลยนะคะ ก็ซื้อครั้งเดียวแล้วก็จะเอาไว้ที่ร้านค้าก่อนแล้วก็กลับมาเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ดอกกระเจียวนะครับรวมถึงนะครับอาจจะเป็นห้องน้ำของฝั่งประถม
เอาว่างไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวป้าถ่ายเอง
นะครับที่ ทางสถานที่จะต้องได้จัดเตรียมนะครับแล้วก็ให้นักเรียนนะครับ
ครับ ของมันหลาย
ดูแลทำความสะอาดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงประชาสัมพันธ์ถึงที่ที่เป็นตัวแทนนะครับ ที่ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนได้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ที่ไหนวะ
ไม่ว่าจะเป็น
อันนี้ไข่ฝากไว้
ความพร้อมทางด้านร่างกายนะครับ แล้วก็ความพร้อมในเรื่องของความรู้นะครับ ในเกี่ยวกับวิชาลูกเสือนะครับ รวมถึงการแต่งกายของนักเรียนนะครับการแต่งเรียนแต่งกายของเรียนเรียบร้อยนะครับเพราะเรา
อันนี้ของลุงออสกับลุงเอี่ยมนะคะ
นะครับที่ไหนนะครับทีมของเราก็ได้เป็น
ไข่อย่างละแผงมาม่าอย่างละแพ็คนะคะ
นะครับได้พักแรมในโรงแรมของเราเลยนะครับ
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี
พอดีเมื่อกี้นะคะ
นะครับก็จะ
เงินเหลือนะคะ
ลดระยะในการเดินทางนะครับ ตอนนี้หลายคนเรียนที่เสร็จแล้วนะครับที่คณะกรรมการก็เรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนไปตั้งแถวได้เลยนะครับ
ก็ติดเรื่องพออย่างเนี้ย
ตอนนี้ 7:52
เอาไปแจกค่ะเรมเอาไปขายนะ
นาทีแล้วนะครับนำอุปกรณ์การทำความสะอาดไปเก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปเตรียมตัวเข้าแถวนะครับ ดูว่าตอนไหนจะเสร็จเรียบร้อยก่อน นะครับ
ทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ
อาจจะเด็กๆที่ยังเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับ
โอ้ทำแต่งาน
เดี๋ยวให้ไปเข้าแถวก่อนนะครับ เดี๋ยวพักเที่ยงเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราค่อยมาแวะเล่นใหม่นะครับ บอกเพื่อนด้วย
โอ้โห ลุงออสกับลุงเอี่ยมก็ อยู่บ้านม่วงนะคะ อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร ก็เดินทางไปไกลพอสมควรนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสู้ๆนะคะ โอ้รถคันนี้ไปจอดได้ยัง เออจอดก็จอดขวางชาวบ้านบัดนี้ โอ้ย โอ้บักม่วงดกแห้ง มาบักม่วงแล้วเด้อบ้านนี้คุณบักขามกระดกดกแล้วค่ะ โอ้ยคุณตุ๊ก โอ้ เฮ้ย ของคือไก่แท้ โอ้ยเนาะ ฝุ่นกุ๊บเลย ไปทางไหนเนาะบ้านนี้จำทางบ่ได้แล้วบัดนี้ อ๋อติดรถอีกแล้ว มีรถพ่วงขายด้วย อันไปบ้านม่วงไปทางนี้มันบอกค่ะที่ว่ามันมีทางเข้าไปไหม
ไปฮอดแยก
อ๋อ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ไปฮอดซอยพุ่นแล้วก็เลี้ยวขวา
ค่ะอ๋อของขายหลายขนาดเนาะ
ครับผมมาไหนพี่
<laughs> มาแต่ผู้ที่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ลงทางแน่ยังแน่เอ้า เพิ่งบ้านเขานะ โอ้เฮ็ดไว้อย่างดีแล้วก็ห้างเลยบัดนี้ นี่เป็นหมู่บ้านนาโพนะคะ หาทางเข้าก่อน อยู่แถวนี้แหละทางเข้านะคะ แถวนี้หรือเปล่าเนาะเอ้าหลงทาง เฮ้ย โอ้นี่ไม่หลงค่ะ หาทางเข้าไม่เจอ เอ้ย โอ้ยเนาะ ตอนนี้ยังอยู่แถบหมู่บ้านนาโพนะคะ หมู่บ้านของลุงออดก็จะอยู่บ้านม่วงนะคะตำบลพุทธิพิสารอำเภอกุสุมาเอ้ย ไม่ใช่ดิ ไปทางไหนละบาดนี้เอ้า ไปทางไหนวะ อ๋อทางนี้ไปใส่เรียก แถวนี้ไปหมู่บ้านยังไง ต้องถามเขาบอก ขับไปมาก็หลงทางเป็นเนาะโอ้ยข่อยนี่ก็ได้ เสามันคือใหญ่แท้ เสาบ้านเขา โอ้โอ้โอ้ถนน โอ้มาผิดทางอีหลีตัวนี่ เพื่อสิออกจากถนนนี่บัดนี้พี่น้องเอ้ยมาผิดโอ้ ย่านของหล่นไหม <laughs> ของหล่นไข่แตกเลยแย่เลยนะ ค่อยๆนะคะต้องค่อยๆไปนะ ถึงทาง บ้านนาโพแล้วนะคะ รถก็เอียดเอียดเอียดตลอดเลยรถนี่ก็ได้เอ้า เดินทางไปด้วยกันชมบรรยากาศไปเนาะค่ะ ห้ามเข้าทุกกรณีปะโท ติดป้ายห้ามเข้าทุกกรณีห้ามเหยียบที่ดินด้วยนะ แล้วแต่ผู้ใดเนาะค่ะเนาะ อยู่ถนนที่ยาวไกลไม่รู้จะไป ทางไหน ต้องเดินไปตามฝันแม้ทุกอย่าง จะดูง่ายเหลือเกิน แต่ฉันจะเดินต่อไป ไม่ท้อถอย ปกติจะมาฝั่งนี้นะคะวันนี้มาทางอีกทางหนึ่งนะคะมาได้หลายทาง อีกนิดนึงก็จะถึงบ้านม่วงแล้วนะคะ อีก1 กิโลกว่าๆถึงแล้วนะคะ คลิปนี้มาดามโพก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันที่บ้านลุงออสนะคะ สวัสดีค่ะ